มีเปิดร้านส่วนไหมวะอาทิตย์ มีอะไรสแตนสีเขียวอ่ะ มึงอยู่ไหนอ่ะ ฮะ เฮ้ยมึงขี่มาเลย ไม่มีไม่มีใครอยู่เลย เดินเข้ามาเลยไม่หมดเลย เออมึงเข้าเลย เข้ามาเลยเดี๋ยวบอกรับ ก็อยู่ไอ้กอนก็อยู่
เอ็ม
เนี่ยไอ้นัทอยู่เนี่ย ไอ้นัทมันถือไอ้นี่รูปพระราชินีไอ้แชมป์ถือรูปในหลวง ไอ้นัทอยู่สีแดงกูอยู่สีเขียวแล้วไอ้กอนอยู่ไหนไม่รู้วะ
โรส
เฮ้ยมึงเข้ามาเลยเดี๋ยวกูออกไปรับเดี๋ยวกูเดินออกไปรับ
บานบ้าป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเดินออกไปรับไอ้แจมเดินออกไปรับไอ้แจม
บาน เจบอล เวยอะไร
ใกล้มาถึงโทรบอกด้วย
เวยละ อะไรนุชเลยกัน
แกแท็กมันด้วยนะ
นอกอยู่
เจมทำไมตีรองเท้าอยู่มันไม่สุด ไม่สุดอ่ะ มีอะไร ปีพัด
ไป
ดูเสียงมันพัดดิ โดนก็ถึงกันเลือด หล่นเนาะตุก หล่นเนาะ ดูพี่อาย
ไปเดินหาดูไอ้กอน ไอ้กอนมันยังเข้ามา
ไอ้ก๊อฟ
ใช้กูมาทั้งนั้นแหละ
ใคร
เรียนอย่างเดียวกับอาจารย์
งานสีฟ้าเลิศเลย
ใครให้มาทำวะ
ใคร
ผู้ชายอะ
สายสูงก็สูงปี๊ดเลยเนาะ เยเบอร์ละ
โหกูมีนิวไม่ใส่มาเนี่ย พี่ไอ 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 บอกพี่พุทธสุดซอย
ผมสงสารพี่ยิบจังอะ
ก็สุภาพสุดแล้ว พี่อีฟ
เอ๊ะป่าเหลือง ไป บอกให้กลับกับกูไม่เชื่อกู เดินกันเข้าไป
ไอ้ฟ้า พี่เก๋ ดีใจติดกล้องตลอดทุกแนว โอ้โห
อะไรอาจารย์
โอ้โห ไอเจ๋งปิดท้ายอ่ะเนี่ย ป่านมึงว่าทำไมกล้องมันดูไม่ กดตรงกลางใช่ไหม